และชีวิตในครอบครัวคนสมัยเราเนี่ย สังเกตดูไหมตอนนี้เราห้าสิบเนี่ยนะคนรุ่นเราเนี่ยไม่ดื้อ แต่คนรุ่นหลานเราลูกเราไปดูได้ดื้อ พูดอะไรก็เถียง ว่าอะไรก็ไม่ฟัง ทำไมคนรุ่นเราไม่ดื้อนึกออกไหม ย้อนภาพสี่สิบปีสิ ก็จะไปดื้อได้ยังไงล่ะมะเราเวลาเอาข้าวใส่หม้อเห็นไหมว่าอะไร ว่าอะไรบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม แล้วน้ำประปาก็ไม่มีเอาน้ำบ่อ น้ำใส่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิใจองอยู่บิสมิลลาฮิรเราะห์มา พอหลังจากนั้นปุ๊บเป็นไง เอาข้าวขึ้นเตาฟืน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พอคนข้าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พอเอาข้าวใส่ถ้วยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พอป้อนข้าวลูกบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมและชัยฏอนจะไม่กระโจนได้ยังไง วิ่งตับหูตับแตกแล้วว่างั้นเถอะ แล้วสมัยเรามีไหม สมัยเรามีไหมบิสมิลลาห์ก็จะไปมีอะไรข้าวเวลานี้ก็ซื้อข้าวนึ่งแล้วซื้อใครซื้อคนอีสาน แถวนี้คงไม่มีนะยังหุงข้าวแถวบ้านไปดูได้ ซื้อข้าวคนอีสานแล้วคนอีสานมันบิสมิลลาห์ไหม ไม่มี คนอีสานมันไม่มีแต่คนอีสานบางคนเอาเรื่องดีเหมือนกันนะคนอีสานเห็นไหม ดังนั้นถึงบอกว่าในครอบครัวเราพูดข้ามไปก่อนก็ได้ กลางคืนก่อนนอนเนี่ยเราสอนคนในครอบครัวของเราลูก อ่านกุนวนลอยยังบอกภรรยาเธอเนี่ยสามีที่ดีนะภรรยาที่ดีก็พูดสี่อย่างบ่อยๆตัวเองละหมาดแล้วหรือยัง กลับมาจากทำงานกลับมาจากสวนน่ะบอกคนในบ้านลูกกลับมาจากโรงเรียนน่ะละหมาดอาซัดแล้วหรือยังนี่แสดงว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่รักคนในครอบครัวพูดไหม แม่มือตะปัดเข็มหมุด นะ พูด พูดพูดไหมไม่พูด ถามอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ต้องพูดกับลูกว่าลูกละหมาดหรือยังไปโรงเรียนมาไปมหาวิทยาลัยมาบางทีกลับมาจากทำงาน ละหมาดแล้วหรือยัง ชีวิตมีความสุข นั้นกับบิสมิลลาห์ต้องเท่าไหร่บิสมิลลาห์ต้องหกอย่างเราจึงไม่ค่อยดื้อ เดี๋ยวนี้เป็นไงข้าวก็ไม่ได้นึ่งไม่ได้หุงและถามว่าเวลาป้อนลูกก็ไม่ได้บิสมิลลาห์เพราะใส่ถ้วยคนละจานแล้วก็ไป ไปนั่งดูโทรทัศน์น่ะกินอย่าให้หกนะพูดอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ได้อย่างนั้น ก็ได้แต่เลี้ยงโตมาแต่เลี้ยงจิตวิญญาณให้กับลูกของเราได้รับรู้เรื่องศาสนา อาดับมารยาทนี่ไม่มี นั้นฝากไว้นะครับเตือน